สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับผมวันนี้เรากลับมาลุยในเกม Little Big Snake กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเคยเล่นตั้งแต่เปิดใหม่ๆเลยนะครับ ก็ เล่นใหม่เลยนะฮะ ID เก่า หายไปนะครับเฟซผมโดนแฮ็ก <laughs> ล็อกข้อเสียในการล็อกอินกับ Facebook ไว้นะฮะ มานะครับลุยกันเลยนะครับ หลักการเบื้องต้นในการเล่นนะฮะ เราต้องบอกก่อนที่ผมเลือกกันเนี้ยเพราะว่าภาพมันสวยนะฮะเอ้ย ภาพมันสวยนะครับสำหรับเกม Little Big Snake นะฮะ ก็เป็นเกมงูเกมหนอนอ๋ออันนี้เป็นงูเลยนะฮะ อันอื่นเป็นหนอนฮะ <laughs> มานะครับในการเล่นเดี๋ยวอัดเสียงหน่อย ก็จะมี ธงของต่างชาติอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า player หรือยังเมื่อสักครู่เพิ่งเข้ามาเล่น สดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็จะมีการกินแสงเพื่อทำให้ตัวยาวขึ้นมา แล้วก็เป็นการเดิน เลื้อยตัดหน้านะครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามชนตัวเรานะครับ หลักการเล่นก็ง่ายนิดเดียว แล้วเราก็เวลาฝ่ายตรงข้ามชนเราก็จะแพ้ไปนะฮะ มีธงนะครับมีธงนะครับโหนี่ตัวยาวนะครับ อ้าว ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ นี่มีธงมีธง ก็ในส่วนของคะแนนจะอยู่ด้านขวานะครับ คะแนนด้านขวาอันดับ314โหมี คนเล่นถึง300กว่าเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มมาได้สวยนะฮะ เก็บมงกุฎเพื่อชิงความยิ่งใหญ่นะฮะ <laughs> มีการกดค้างเพื่อเร่ง speed นะฮะ ก็ลองเล่นได้นะครับ เกมนี้ลองเล่นได้ บอกได้เลยว่าสนุกเพลิดเพลิน ไม่แพ้กับเกมหนอนนะฮะ เต่าทองนี่รู้สึกจะเป็น player นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ในส่วนด้านซ้ายก็จะมีเป็น map นะครับ แล้วก็จะมีมงกุฎ ที่หมายถึงอันดับนะครับ ตัวไหนที่เก็บมงกุฎเยอะๆ ก็จะ ได้ขึ้นอันดับสูงนะครับ เกมนี้อาจจะค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะฮะ ก็เป็นการเดินทางของงูหลากหลายสายพันธุ์ <laughs> งูเล็กจนถึงตัวใหญ่โตนะฮะ ก็ถ้ากดค้าง speed มาก็จะทำให้คะแนนช้าด้วยนะครับ อันนี้เป็น buff ใจก็จะมี buff เป็นการกินแมลงบวก 100% นะครับ ทรงไม่ค่อยสวยนะฮะ เพลินนะครับเกมนี้เพลินนะ บอกได้เลยว่าเล่นได้ ทั้งวันเหมือนกัน เก็บไม่ได้นะครับข้างล่างก็จะมีใส่อีโมจิน่ารักน่ารัก ส่งให้อันนี้น่าจะเป็น player แล้วนะครับ จากการสังเกตการของผมมี VIP VIP ด้วย นะนี่ฮะ End Game นะครับเนี่ยสังเกตที่ชื่อเขานะครับ เขาก็จะมีมงกุฎของเขา อุ้ย ตกใจครับตกใจครับ ผมห้าวนะครับผมห้าว นะครับ ผมมาเสียวๆนะครับ จริงๆโอ้โหดีนะครับสุดหางเขาก่อน เกือบเล่น end game ซะแล้วนะครับเกือบโดนเขาเล่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะย้ายตัวนี้หน่อย ตอนนี้เวลาผ่านไป4 นาทีนะฮะในส่วนของตาแรก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเล่นได้กี่คะแนน ก็เป็นอีกหนึ่งเกมคลายเครียดที่พ่อบ้านเล่นเกมแนะนำนะครับผม เก็บก่อนนะครับตอนนี้ ผมไม่แน่ใจจริงๆนะว่า player หรือเปล่า เพราะว่าดูจากชื่อก็ น่าจะ player นะฮะ แต่ผมเคยไปเล่นอีกโหมดหนึ่งนะครับไม่แน่ใจนะครับว่า อันนั้นน่ะดุมากเลยนะครับอีกโหมดหนึ่งที่ผมเคยเล่น เล่นกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะฮะเกมนี้ เรียกได้ว่าถ้าใครขึ้นอันดับหนึ่งแล้วก็ ดูแลตัวเองดีๆเลย นี่ที่เล่นมายังไม่แทบจะไม่เจอตัวสั้นๆเลยนะฮะ ก็เกมนี้มันมีความสนุกตรงการ แต่งตัวละครแต่งตัวงูของเรานะครับ เอาจริงๆงูมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะฮะ งูในเกมเนี่ยเดี๋ยวผมพาออกไปดูนะฮะเดี๋ยวแพ้หนึ่งตา คะแนนเราอยู่แค่ 6,000 นะครับตอนนี้ ที่หนึ่งอยู่ที่ 31,000 นะโอ้โหคะแนนสูงมาก แกงเต่าทองนะฮะ มันมีโหมดเต่าทองที่ชื่อว่าจูจานะฮะ เป็นเต่าทองอย่างเดียวคอยเก็บน้ำหวาน ตามพื้นกิน ตอนนี้เราอยู่ใกล้กับมงกุฎเล็กๆหนึ่งตัวนะครับไม่แน่ใจว่าเขามีเท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ ดูจากแผนที่ด้านซ้ายบนนะครับ จริงเกมนี้ player เยอะมากครับ player เนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ถ้าที่เคยเจอนะครับไอตัวเล็กๆอย่างนี้นี่พุ่งชนเสียหลักหมดเลยนะฮะ โหตัวนี้ก็ยาวโพไซดอนนะครับตัวนี้ อาจจะเนิบๆหน่อยฮะเกมมันเนิบๆหน่อยฮะ ไม่ได้ดุเดือดเท่ากับเซียนๆเขาเล่นกันนะฮะ แต่อยากจะบอกว่าลองสนุกครับถ้าใครยังไม่เคยเล่น โหลดไปเล่นกันได้ไม่ผิดหวัง แป๊บๆวันหยุดหมดเลยครับเล่นเกมเนี้ย <laughs> ชิงๆนะฮะนี่ ผมแกล้งเต่าทอง เต่าทองมันบินหนีนะฮะ หาจังหวะล้อมตัวนะฮะยังไม่มีจังหวะล้อมเลยนะฮะ นี่ครับผมจะพยายามล้อมตัวเนี้ยไม่รู้หัวจะชนก่อนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะรู้ทันเราก่อนไหมฮะ โอเคนะครับอันนี้ผมปิดตัวมงกุฎ1ตัวได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเหลี่ยมการ ชิงไหวชิงพริบกันนะครับว่าจะรอดไหม เนี่ยดูไปก็คล้ายๆ ไส้เดือนเหมือนกันครับมีเกล็ดมีอะไรน่ากลัวนะฮะ พยายามบีบครับพยายามบีบครับ ตัวนี้จะเป็นของเราไหม โอเค ตอนนี้เราก็ได้ ตัวนี้มาครอบครองนะครับ1มงกุฎกับ1มงกุฎ เรามี3มงกุฎแล้วนะครับโอ้โห โอเค ผมจะเล่นตัวนี้ต่อเลยนะครับเมื่อกี้เขาทำมา ได้เข้าวงเขาด้วยนะ เดี๋ยวผมเล่นแค่1แพ้นะฮะเล่นแค่1แพ้ เดี๋ยวถ้าแพ้แล้วเลิกเลยนะครับ ก็เป็นการแนะนำเกม สบายๆ คลายเครียด อีกหนึ่งเกมของเรา โอเคนะครับสวยงาม เดี๋ยวเราออกก่อนนะฮะเหมือนตัวนี้เขาเตรียมล้อมผมเลย ดูคนเก่งๆเล่นสนุกนะครับคนเก่งๆเล่นมันมาก โอ้ยดูดิตัวนี้หน้าตาโคตรน่ากลัวฮะ หน้าตาน่ากลัวมาก ตอนนี้เรามีคะแนนอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับยิ่งเล่นคะแนนยิ่งน้อย เดี๋ยวรอตัวเรายาวหน่อยเดี๋ยวเราจะไปเล่นในตัวมงกุฎใหญ่ๆในแผนที่นะครับ แว่นขยายทำให้เรามองเห็นได้ไกลขึ้นอันนี้น่าจะเป็นบอทแล้วล่ะผมว่านะใช่ไหมเอ่ย นะครับอาจจะยังไงก็ช่างนะครับเอาเราเล่นเพื่อความบันเทิงนะฮะเล่นเพื่อความสนุก คลายเครียดเบื่อๆก็มาเล่น เกือบไปนะฮะจังหวะเมื่อกี้ยิ่งตัวใหญ่มันก็ยิ่งหักหัวยาก หันหัวยากนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายาม เร่งเกมหน่อยแล้วกันนะฮะพยายามเร่งหน่อย คะแนนน้อยช่างมันนะฮะเดี๋ยวเร่งหน่อย เก็บงานนะครับ ผมเก็บงานนะครับ เดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวดูนะครับว่าผมหรือเขาจะที่จะเก็บเรา บางทีเขาขดแล้วเราไปชนก็เป็นได้นะครับมีเหมือนกันนะฮะ แบบเขามือนิ่งๆแบบโอ้โห เจอมือนิ่งๆจัดๆเข้าไปนะรู้เรื่องเลย โอเคเก็บเสร็จเป็นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็ค่อยไปเก็บทีเดียว โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปหาตัวมงกุฎใหญ่ดีกว่านะฮะ ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเขาตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้โห ไหนวะตัวมงกุฎ โอ้นี่50มงกุฎ ห้าวจัดครับห้าวจัดผมนะ ไปเดี๋ยวไปเก็บตัวอีกมงกุฎหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจเขาอยู่ไหนตอนนี้ผมขึ้นมาอันดับ2แล้วนะครับ เราเก็บตัวใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วเขาก็เสียอันดับไปเองนะครับ บอทแล้วนะครับอย่างเงี้ยถ้า player น่าจะเก่งกว่านี้ เดี๋ยวอีกโหมดหนึ่งเดี๋ยวเป็น player นะครับ โอเคครับขึ้นอันดับ1แล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเก็บไอตัวมงกุฎใหญ่ๆนะครับ โอเค เรียบร้อยครับก็จบไปแล้วนะครับหนึ่งเกมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ๋อกดผิด ดูในส่วนของหน้าต่างเกม ค้างนะครับ ผมค้างอ่ะ นะครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าใครอยากเล่นเดี๋ยว มาเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อบ้านเล่นเกมด้วยนะครับสวัสดีครับ